สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะ มาดูผลกันเนาะพี่วีจ๋าดู แอดพูดไปตั้งนานแล้วลืมกดอัดคลิปนะคะแอดให้เด่นที่ 379 ไปเนาะวิ่งรูทที่ 3 นะคะ รูทที่ 3 ก็มาในรอบแรกนะคะสำหรับในรอบเฉพาะกิจ มาบนมาล่างเลยนะวิ่ง 3 นะคะ ตัวที่แอดเจาะมาในตัวกลับสำหรับในรอบพิเศษก็มาในเด่น 7 นะคะ ในรอบปกติมาบนล่างตัวที่แอดเน้นเลยมาแบบเด้งๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าส่วนในรอบ VIP นะคะ 447 ล่าง 25 เด่นที่ 7 ก็มาเนาะสำหรับในสูตรนี้นะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะสำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางของแอดนะเดี๋ยวแอดเอา ID Line ให้นะคะ ในกลุ่มมีหลากหลายแนวทางไม่ว่าจะเป็นสายหุ้นด้วยเนาะถ้าใครสนใจก็ สามารถเพิ่มเพื่อน ส่งสติกเกอร์มาเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มนะคะขอคนที่อยากจะเข้ากลุ่มจริงๆนะคะ มา ID Line แอดตามนี้นะคะ บางคนบางท่านเข้ามาแบบแป๊บเดียวนะคะ ดังนั้นถ้าเด้งออกแอดบล็อกเลยนะคะ มาตามต่อกันนะคะสำหรับแนวทางของวันที่ 6 นะคะพี่ๆจ๋าแนวทางของวันที่ 6 นะคะ วันที่ 6 นะคะสำหรับตัวเด่นแอดให้เด่นไปที่ 2 นะคะ 5 9 นะคะส่วนสายวิ่งสายรูดเนาะแอดให้ไปที่ 2 นะคะก็คือลุ้นทั้งหมด 4 นอยเช่นกันนะคะหลายคนหลายท่านว่าไปในนอยไหนนอยไหนนะคะอันนี้เป็นแบบมัดรวม 4 นอยนะคะถ้าอยากได้สายวิ่งสายรูดแยกเป็นนอยๆนะคะ แล้วก็ตัวเด่นเม็ดเดียวนะคะในกลุ่มเหมือนของวันนี้ 3936 มาแบบเด้งๆเลยนะคะสำหรับเม็ดเดียวในกลุ่มที่ให้ไปเนาะ เดี๋ยวแอดให้ดูแอดน่าจะลบออกแล้วแหละ แป๊บหนึ่งนะคะ เม็ดเดียวตัวเดียว ที่แอดให้นะคะแอดก็จะให้เป็นแบบสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนอยไทยลาวเนาะจะให้แบบนี้นะคะ มารูทที่ 2 กันก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับรูทที่ 2 20 นะคะ 21 22 23 24 25 26 27 28 แล้วก็ 29 นะคะ อ่ะรูดที่ 2 เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เน้นกัน ตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับรูดที่ 2 20 นะคะ 22 23 24 นะคะพี่ๆจ๋า26 แล้วก็ 29 นะคะ แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ